พระที่สร้างที่นั่นใน พระบรมธาตุเจดีย์ ไม่พอไปเอาเลยมีอยู่แพ็คเดียวแพ็คแบบได้ เอาไว้ซื้อให้แม่ยายแค่ผมเองครับ อะไร ได้เงิน
ภวันตุเต
บูชานะอย่าเอาที่เป็นกล่อง 3-4 โมงแต่คนมาไม่ไหว ไม่ได้คัดมาจากไหน ผมไม่ได้คัดลอกมาจากที่ไหน เพราะว่าผมเอามาแจก นะแล้วคนก็ไม่รู้ว่าทำไมคนมาเรียนกับผมเยอะที่ ไม่รู้ ต่อครับพระอุปคุตท่านไม่ต้องเชื่อทุกอย่างแต่ฟังไว้ก่อน เขามาเรียนอะไรอีกเขาเรียนเรื่องสมาธิน่ารักจังเลย ไปเอาห้อยอีก ไปวางตัวประเทศ
เองนะครับเพราะว่า หน้าที่ในการทำงานก็ขอประชาสัมพันธ์ฝากเพิ่มเติมไว้
ขอประกาศเรื่องสำคัญที่สุดในงานแปลงเป็นแปลงยาง นี่คือคำอธิษฐานของคนฉลาดท่านขอบคุณนะนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับนะฮะ พระท่านขึ้นยะถาวริวา
ที่จะมีโอกาสได้สร้างเป็นลูกเราทำบุญกันเป็นโฆษกวันนี้พอดีไม่ได้มางั้นอาตมาก็เป็นโฆษกครั้งที่สองนะครับเพราะว่าทุกงานกุศลเนี่ยมหาเตชะวันโต อุนายโย ภวตุเตชยมะ เปิดนะครับ เหลือแค่นี้ โต๊ะของเพชรเป็นครับเอาเท่าไหร่ สาธุ สาธุครับสาธุครับแล้วก็ครับ สาธุครับแล้วก็บริษัทสยามอิมพอร์ตสาธุ แล้วก็บริษัทคอมมูนิตี้อินเตอร์พลาสครับสาธุเอาของคุณวิทูลนิรันตรายกับคุณอัศนีพรครับ สาธุ ตอนนี้เป็นของพวกเราทั้งหลายที่มีผ้าไตรอยู่ในมือแต่ไม่ต้องออกเข้ามานะครับให้มาทางด้านปีกขวาแล้วเดินออกค่อยๆทยอยมาค่อยๆทยอยมาไม่ต้องรีบนะครับมาเลยครับเหมือนกัน
เปิดรับไปเลยนะครับ
เดิน
รูปด้าน ไล่ๆไปทางด้านขวามือข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าทั้งหลายขออนุโมทนาบุญสวยสวยทุกท่านและหล่อทุกท่าน
ครับไล่ เดินไปนู่นเลยครับเดินไปยาวไปเลย
สวัสดีครับสวัสดี กราบครับ
นะครับ
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบบริวารอื่นๆนะครับ
ดูแลปัจจัยตรงนี้เดี๋ยวขออาจารย์ช่วยนิดนึง
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ครับ
ช่วยอำนวยการเอามาได้ด้วยเลยนะครับ
ครับแล้วก็ยกลง
ยกมาถึงปุ๊บถวาย
สาธุ
ถวายเลยสาธุ
ครับสาธุครับยกลงครับ
สาธุสาธุนะครับขอให้
ไปก่อนเตรียม
อันนี้ขยับพี่พรเดี๋ยว คณะเอามาตรงเนี้ยนะครับ พี่พรเดี๋ยวช่วยเกณฑ์เชิญเกณฑ์
มามา
พี่วี
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเขาถวายเสร็จแล้วเกณฑ์ทีมงานมา
เนี่ยวางข้างหลังนี่เลย
เสร็จแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ข้างๆข้างหน้าเจ้าภาพก็ได้ครับ ตอนนี้มีที่ว่างอยู่เพราะเดี๋ยวพวกเรามาตีวงกันตรงนี้แล้วก็นั่งรับ
เรายกออกมายกมา
ออกไปเป็นวง
รับต่อไปข้างหลังเลยส่งเข็นเข้าไป
นี่คือ ไปหมดเพราะว่ามีการรักษาศีลแบบเคร่งครัดมากนะครับ ในกลุ่มเราจะเน้นการรักษาศีลของ กฎของการทำบุญของการกฎแห่งกรรมกลไกการทำงานนี้เดี๋ยวช่วยกัน รอนะครับรอหลวงพ่อไปฉัน จีวรก่อนกฐินนั้นบุญแต่ละครั้งที่มีงานบุญใหญ่ๆเนี่ยให้เอาเงินไปอธิษฐานที่เขาจะลาโลกไปมีเยอะแยะไปหมดหากท่านไม่มีโอกาสได้ทำบุญนี้ข้าพเจ้าขอใช้หนี้แทนท่านบนวิหาร ข้างบนรองรับแล้วนะว่า ให้ได้ยอดมา โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประเคนได้เลยครับ ประเคนได้เลยครับของกลุ่มของมาโลกทิพย์ประเคนได้เลยครับประเคนได้เลยครับประเคนได้เลย ข้างล่างวาง
เอาถวายเอาบริวารมาถวายได้เลยนะครับ ใครเอากล้องใครเอาขาตั้งกล้อง
ให้ได้เท่ากันให้ได้ทั่วๆกันนะครับให้ได้ทั่วๆกันเพราะว่าเป็นปัจจัยที่เองเพราะโยมทำบุญแล้วเนี่ยโยมก็ไม่ควรที่จะสร้างวิบากกรรมให้กับตนเองนะ